เห็นรูปสวยรูปหล่อๆมีคน add มาในสื่อโซเชียลอย่างนี้อย่าไว้ใจนะครับ เรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะก็ต้องบอกเพื่อนๆแล้วก็เตือนกันนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยสื่อโซเชียลเองนะครับก็มีอิทธิพลกับใครหลายๆคน ทีนี้เนี่ยคือว่ามันก็จะมีช่องว่างอยู่ครับผู้ก่อเหตุสามารถที่จะไปล้วงเอาพวกรูปภาพของบุคคลสาธารณะที่เขามีการส่งต่อในโลกออนไลน์มานะ save ปุ๊บมาตั้งโปรไฟล์หลังจากนั้นคือว่าจะมา add เราเป็นเพื่อนนะพูดคุยกันนะทำให้หลงเสน่ห์ทำให้รู้สึกพอใจนะจากนั้นชวนลงทุนรูปแบบแบบนี้นะครับมีผู้เสียหายเยอะมากครับเรียกว่า hybrid scam ผมพยายามทำคลิปแบบนี้อย่างต่อเนื่องฮะเผื่อว่าท่านใดเนี่ยเข้ามาพบเห็นพอดีแล้วก็ไปเจอพฤติกรรมดังกล่าวหยุดคุยนะฮะเพราะว่าหลายคนคือว่าไม่เจอหน้ากันนะครับแต่ว่าโอนเงินเพื่อที่จะลงทุนตามคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะสุดท้ายสูญเงินฮะแม้แต่ว่าคนดังเองนะครับก็พลาดท่าได้นะครับผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์คนที่เขามีชื่อเสียงมาแล้วเขาก็พลาดท่าได้เกิดจากการที่ผู้ก่อเหตุแอบเอาภาพของคนอื่นมานะครับมาสร้างโปรไฟล์แล้วก็แฝงตัวอ้างว่าเป็นคนนั้นคนนี้นะฮะอยากจะให้ระวังนะครับใครเป็นผู้เสียหายก็แจ้งความทางออนไลน์ได้นะครับ